เอาไปไปไป
มันจะบินมันจะบินแช่น้ำใช่มันจะบินนี่ไม่ง่อย
เดี๋ยวมันบ่ไปดอก นี่
ทำไมเลยใช่แช่น้ำใช่มันเปียกมันจะบินไม่เสือกบ่นี่
ไม่งอ
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อทุกคนมื้อนี้ขอสิพาเอา มาเอาเจียเด้อพี่น้องนี่นี่นี่เจียอยู่นี่
ที่ไรไม่แรง
ภาษาลาวสิเอิ้นว่าเจียภาษาไทยเอิ้นว่า
ให้ผู้นึงเขากล้องมาที่จังอัดทะลุมมันแจวทะลุมได้บัดนี้
ตัวค้างคาวนั่นแหละพี่น้อง โอ้หลายบ่ เออเอาอันนั้นปกเลย
เบ้ง จออัดทะลุมเต็มเบ้ง โอ้แต่โคกเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิเข้าไปอัดทางลุมเบงเบงไปอัดทางลุมดู เออ
ไปไปไป
ทุกคนทุกพี่
มาต้องที่มันพัด ต้อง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 
มันมีเสียคือว่าอยู่
ป้าขี่เห็นบ่นี่
เออ
ใช้ขี่มา
เออพอแล้วเสือที่ตกแล้วนะฮัน ทำไมคุ้มไว้ อุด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 มานี่
อันนี้ขี่เจีย
เออ
ถ้าเขาขึ้นก็ได้อุดก็ได้พ่อ
เอาไปใส่หน้างามขนาดไหน
เขาขึ้นก็ได้
จะขึ้นไปยัง
ขึ้นอัดไว้แล้วหมอนี่
เออขึ้นขึ้น
มันสิตกโคบๆแล้วสิดินเสียได้ต่อทาน
มีพอหาตัวอยู่บ่
เป็นรอย
<laughs>
นี่เดี๋ยวเช้าตัวนี่ยามนี้
งูเห่าขลาด
เบิ่งได้เบิ่งนี่อย่ามันออกได้นี่
มันบ่ออก
เอาอูดเลยเอาอัดไปเลยนั่น
โอ้มันลูมลงมาพี่ได้ทานเอ้ย นี่
มันชอดนี่
อูดอูดมาดิ
ฮะ
มันจะออกทะลุมเลยตายลงมาหัน
อูชะบอก
มันออกได้มันออกน้ำได้
อ้าวอูดจะได้กัน
ใช่
ไอ้ถ้าเราออกประตูโอ๊ย เว้าไปเรื่อยๆ
โอ้ชิอูลายปานนี้บ่เบ่ง พ่ออย่ายัดลายมันจะออกอยู่ทึ่งอัดไว้ในติ
โอ้อยู่เทิงเลยสิตายหย่อนเนาะ
<laughs>
เอาเอาคิด
เอาโว้ยป่า
คิดคิดคิด
ตัวนี้อัดไว้อุ่นท้องคุณ
ไปใส่ลายแท้จานเฮ้ย
เอามาเอามา
ดูแล้ว
อูดแล้ว
ผู้ช้องได้เบงขึ้นมาใส่
เบง มันบอกทูสองบ่
มันคือไอ้มันบ่ขึ้น
บ่ขึ้นแล้วอันเพือกมันยังหลายโพด
เฮ็ด เฮ็ด ยอมแล้วบาด
คนเจียว่าจะตก
ผู้ช้องอันนั้นเจียว
เจียคนว่าจะตกเบงมันจะออกในนี้
มันห่องเลยบ่
เอ้ยตกแล้วตกแล้ว นี่
โอ้ตรงใหญ่นึง
ผมบกครบมือบ่ นี่
ตายหมดเลยแล้วนะ
หนึ่งตัวเด้อพี่น้อง ตัวเดียว
มันโตนั่งอยู่ได้
สมัยโกนเลยไปจัก
เฮ็ด
ยังจาน มันห้องอยู่บ่โอ้เขานั่นแล้ว
เนี่ยไปแล้ว
ไปแล้ว
เอาไหมไหม
โอ้ยโอ้ย
ไปทางไหนน่ะ
โอ้ยนั่นนั่นนั่น
เอาไหม สองสอง
เอ๊ะตัวนั้นตัวนั้นมันเป็นตัวนั้นตัวนั้น
เอา
เอาไหมเอาไหมเอาไหม เอาตกนะ
เอ๊ะตัวนั้นตัวนั้นตัวนั้น
เอาไหม
เอาไหมบ่ถึก
ไปได้ใช่ไหมเนาะ ได้ที่ตัวน่ะ
ได้สี่ตัว
ได้ที่เท่านั้น
เออ โอ้ตัวนี้จะชุก
ใช่จอย
ไปแล้วบ่
ไปทางไหน
ใส่
มันมาแต่ใช้
เออ ไปกระยามัน
อ้าวเสือไปตรงนู้นหมด
เมื่อระเบงนั่นน่ะ
ใช่เลยจอย
คืออังกฤษเหรอ
ที่ที่ตัวนึงที่ที่
นี่มันดังกี้เหรอ
มันย่อได้จ้ะ
หดน้ำใช่เลยได้นี่
เอาเด้อ เอา
ใช้สิมา โอ้ตายละ ตุยละตุยละ
หมดเลยบ่
โอ้ ไปละ ปานนั้นว่าได้อยู่สี่ห้าสิบ
มันบ่ได้ตกลงน้ำพุ่นบ่
บ่ได้ได้พอสิบ
บ่
เออ
มันบ่ได้ลงน้ำบ่บ่เจีย
เอาตัวนี้ต้องโต
บ่ งมดูเบ่งในอันนี้
แล้วที่นั่งอยู่นี่
โอ้ยมันทู่
นี่นั่งอยู่ตึงนี่ นี่วางนี่
มาที่นี่เอามาใหม่อยู่
เออเอาไม้มาแง่ดู
อันนี้ใหม่นะ
ไปมาดู หักเอาที่ปลายมัน
อ่ะ
หักมาดู
เดี๋ยวทิมเพื่อนนะ
หัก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 ทีมรถเพื่อนนะ ทีมที่
ปานนั้นว่าได้อยู่ สี่ห้าสิบ
นี่ดีนี่มันลายนี่กูเชือกนี่
กูเชือกใช้
นี่นี่มันเขากวนกูเชือกแต่ละมือ
เอา
แต่ยัง
<laughs> ลายอยู่เรื่อย
พวกเสือกก็มีโกนบ่
เห็นบ่เบ้ง
นี่
เห็นแล้ว
ชุกเลย
ฮะ คือยังอีกตัวนึง
โอ้สุกและบ่นี่ เอา
ที่ตัวต่ออยู่เลยที่นี่
ยังบ่
มันเบิ่งโซ่มันก็ได้แล้ว
ได้แล้วพูด ต้นน้ำลาย โอ้ปิงจับบ่จักอันนี้ คือชีคันๆวะ
ฮะเอาที่จาใหม่กันหน่อยก็ดิ
หากหยังให้มันมาอยู่หม่องเก่ามา ยังอยู่บ่หั่น
ให้แล้วมันสิหมายมันสิ
ขาน้ำใช้เบ้งบ่ให้มันใหม่นะ
ไปกินด้วยกันวะ
ไปเอาต้นนั่นบาทนี่ ที่ได้มันบ่พี่น้อง ไปรุ่นน้ำกันมันบ่บินไปหมดปะ โอ้ยถอดเก็บปะ เออ
เอามามามา
อยู่ใส่เจียว โอ้มันมันมัน เอาไปไปไป
มันจะบินมันจะบินแช่น้ำใช่มันจะบินนี่ไม่ง่อย
เดี๋ยวมันบ่ไปดอก นี่
ทำไมเลยใช่แช่น้ำใช่มันเปียกมันจะบินนี่
อะไรบ้างทีนี้
เอาแม่มันสิบินเลยได้นี่
แช่น้ำใช่ไหม
เอาถุงมาใช่ไหมเออ
มันสิบินมาแล้ว
ใช่ไหม
เอานะแม่นี่
ใช่เลย
นี่นี่นี่
เออเออเขาเชื่อค่อย
เอาเลย
โอ้ยแม่ค้อนบ่มีสิเป็น
เอาแม่นี่
เนี่ยจุ่มเลยหมอนี่
โอ้ย
ปลาที่ตันแต่เนาะใหม่นี่เนาะ
ไม่เสือกบ่นี่
ไม่งอ
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
มันไล่คุก
ใช่เลยใช่เลย
เอาดิ
หมดแล้ว
ปลามันกัดมือผม
เอาเอา แม่อะไร
ลำบาก
เอาแม่
จมมีน้ำก็มีจ้ะ
อันนี้
บางลูกจะเอาโคนมาทางฝ่ายผู้ใด
เบียดเบียดเบียด
อยู่ในนี่นี่
เอานี่เบียด
เบิ่งดูทางฝ่าย
มึง
โอ้ย
มึงไปเล่นเลยแหละ
เอานี่
ปลาไม่งอ
เอานี่ เอาไปนี่นี่เอาตัวนี้ก่อนมันไล่ครบ
อ่าใช่น้ำใช่ใช่น้ำใช่
เอามันไล่ครบ
ไปเจียนยังนี่ ปลาไม่งอด
ใช้ใช้โกนมันนะ
จักว่ะ ที่เดินบินว่าว่าเขาแทนเขา
มันจะให้ขายพวก
ตุ้ยโกนสบจัก
งมหาดู
ใหม่จ้ะ
ใช้มันออกตอนมันออกใช้เบ่ง
นี่นี่แค่นี้
มีโกนยังไตกูนี่
เมื่อนี้มันอยู่ในกราฟ
หึ
โคนน่ะเนื้อมึง เดี๋ยวมันออกบ่ได้
ไม่งอดหลายเด้อ
โอ้ย
เด้ได้หลายเติบอยู่ นี่ ตัวเจีย ไปแล้ว ดิ โตเป็นนั่นนี่ ได้หลายเติบประมาณนั้น เกือบพอเศร้าได้เลยว่าเศร้าโตมาจ้ะ สิมาต้มยำเด้อพี่น้องเอ้ยปิ้งก็แซ่บแซ่บ <laughs> ผู้ใดไม่เคยกินพี่น้องเจีย โอ้สิออกแล้วนี่ มันสิออกแล้วเด้โตโตเป็นจังซี่เด้อพี่น้อง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดโต
สิบหกโต
ฮะเอานับมึงดู เอา
สองนี่
อืม
สี่นี่ หกนี่แปด สิบ สองสิบสี่สิบหกสิบเจ็ด
สิบเจ็ดเนี่ยว่าสิบเจ็ด ทั้งหมดสิบเจ็ดโตเด้อพี่น้อง
คือมันนอน
ไป มาต้มยำกินได้บาทนี่ ต้มยำเจีย